งให้หลายหลายสิวขึ้นเลย แดงจึ่งครึ่งอยู่สองเม็ดสามเม็ดในคอก็เป็น
ก็เสือน้องปวดเกี่ยว
หึ
ไปแล้ว
สิวขึ้นจะไปบีบ บ่ทันเหรอครับบีบเหรอ โอ้ย ขอบพระคุณหมวกนะครับ <coughs> อยู่สวนแม่หน่องวะ
แมน
ไม่ปลูกเองเหรอแซ่บ อืมขอบพระคุณหมวกนะครับ จากไผนี่วะ สวัสดี นัตตี้นะครับ ขอบพระคุณนัตตี้ สวัสดีพี่กอกอนะครับ
เด้
หลังจาก
ได้อยู่
ไปอยู่ ไปติดฟินขับมานะครับ ก็ขอสอบถามหน่อยนะครับ
เงินทอน เดี๋ยวของแม่เดี๋ยวโอนให้ครับ
เออ
ว่า อาการเป็นยังไงนะฮะ
น่ารัก
เอาขึ้นมานั่งดินั่งนั่งดิ อาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอดู โอ้ขอบพระคุณนัตตี้นะฮะโอ้โหให้ดาวรัวๆเป็นอย่างขึ้นมาให้อีเมียเนี่ย <coughs>
แฉบบ่
บีบแล้วครับว่าใน
อันเดอร์ซิมอยู่นี่ก็ซีซิม
แซ่บอยู่เด้อ
อืม
มักตำสั่วโอ้ไก่ ย่างไก่บ้านตัวนี้ โอ้ ฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนเขาจะย่างหมดแต่แล้ว เย็นทาก่อน
มาแม่มาแม่นัตตี้อยู่ไส
ไปล้างรถ
ไปล้างรถบ่ อืม
หลังใช้มือสงกรานต์ดีดี
เออ เงินมักคักล้างรถโอ้สวัสดีขอบคุณครับ
ไอ้แล้วล่างให้เขาอ่านมาป่าแบ่งใส่รถดี
นัตตี้
ดี
อืม
ใช่
โอ้ย ล้างพอลวกๆกับพ่อแล้วไปหอดเขาก่อนถ้าคือเอานั่นล่ะ หานาตีเปนาตีสายเป ยังมีชีวิตรอดอยู่นั่น เนื่องจากไปติด บาร์โฮสนะครับ พี่สาวผม
เป็นกรอบๆอ่ะ
แม่น
เห็นอยู่ในอะไรน่ารักเลยล่ะ ซัพพอร์ตบอสไง
อื ม น้องชายกินเกลือเหรอเด้อ น้องชายกินเกลือแล้ว หนังบ่เบิ่งแล้วเนาะซุมื้อนี้เนาะ พู้น ไลฟ์สดฟินคลับ ปั๊บโลดทันทีก่อนหมู่ โอ้ เอื้อยก็กินเกลือแล้วว่าซั้น เอ้า ทำงานสู้สู้เด้อซั้นเด้อ บ่ บอสบ่ได้อยู่นี่ บอสอยู่ไสอยู่นี่บ่
บออยู่ข้างบน
บอสอยู่ข้างบนบ่อยู่นี่ อายุดีมีงานอยู่ขอนแก่นบ่
ขอนแก่นจ้า
แม่บ่ไปเฝ้า
แม่นจ้า
ไปยามใด
บ่ายสาม
ไปบ่ายสาม
คอนเสิร์ตมาเร็วเด้ทุ่มหนึ่ง
ฮะ
คอนเสิร์ตทุ่มหนึ่งบ่ายสามไปแต่งหน้า
อ๋อ ให้ไปอุดรบ่นี่
ฮะ
ให้ไปอุดรนำบอส
นาตีกับเบน
แต่งหน้าไปนำพี่บ่
อาบน้ำ
อาบน้ำแต่งหน้าให้
แม่น
เดียวเดี๋ยวเดียวเพื่อนครับ
อืม
เดียว ฟื้นแล้วครับฟื้นแล้ว ฟื้นขึ้นมาพร้อมกับสิว ก็เลยบีบออกซะ
ไข่นี่มันคือแกะยาก เอาเขาบ่มีแคบหมู
ใส่ผักใส่หญ้านำพี่น้อง
เรามีแคบหมู
อันนี้อุดรครับ
ไม่มีไม่เห็น อะไรก็ไม่
บ๊ายบาย
ที่ซื้อมาก็เกรงใจอะนะ
คุณครูไม่ได้ไปงานวันนี้ครับ คุณครู
เอาอะไร
เที่ยว ขอนแก่นต่อ
เดี๋ยวบ่ได้กิน
ติดตามผลงานจ้าขอบคุณครับ แซ่บอยู่ครับ โอ้ยเผ็ด
กินเก่งกิน
อร่อยโคตรชื่นจังแน่นอน แล้วเฟื่อนแล้วบ่บ่ ตื่นแล้วบ่จ๊ะ <coughs> กินยา เอ้ยกินคน สิไปกินเฮ็ดหยังไปกินกินหญ้า ระดับมหาเศรษฐีกก มันต้องเปย์ แอดมินกอ ช่วยผมแอดมินกอ พู้นไปเฝ้าอยู่พู้นหน้าฟินคลับพู้น เจ้าก็ใช้ความหล่อให้มันถูกวิธีแหน่ เอ้า ผมใช้บ่ถูกวิธีบ่เดี๋ยวนี้ มันเป็นจั่งใด
อืมอืม
โอ้ย มันต้องใช้จั่งใดหนิ ตลกโพดว่าซั้น เอ้า ผมตลกหม้องใด เอ้า แม่คือหัว ผมตลกซั้นบ่ โอ้ ขอบคุณสายเปย์นะครับ <coughs> ขอบคุณป๊าป๋า ป๊าป๋ากอ แอดมินกอ บ่ได้เมือบ้านบ่ว่าซั้น บ่ครับบ่ได้เมือครับผมงานหลาย ชอบเพชรนนตุ่นขนาดบ่ได้ซ้อมเล่นเข้ากัน โอ้ย มันก็ต้องมีซ้อมแหน่ล่ะครับ คันจับจูดโลดมันก็ แต่ว่าก็ไปซ้อมอยู่หน้างานเอา เตรียมมุกเตรียมหยังอยู่หน้างานเอา คันบ่ซ้อมมันก็สิก่อย ต้องซ้อมซุงาน ก่อนขึ้นพู้นล่ะ จักสิเอาหยังมาให้เบิ่ง จักสิเว้าหยังสู่ฟัง นำเสนอเรื่อง อิหยัง ตั้งค่าอิหยัง คือสิตั้งค่า มันส่งบ่ได้บ่ เอ้า มันส่งดอกกุหลาบกุหยังบ่ได้ซั้นบ่ โอ้ จักแหล้วบ่รู้ มันก็บ่รู้จักเนาะเล่นซื่อซื่อ นั่นแหละมันก็มีคนส่งกุหลาบมาให้อยู่ บ่มีเงินเติมหรือเปล่า ส่งปลาวาฬน่ะมาให้ดูจักสามตัว รวยระดับมหาเศรษฐีพันล้าน <coughs> เด็กน้อยฟินคลับรู้จักเบิดซุคนพี่เก๋ไก๋ บ่อันสุดท้าย นี่คือตั้ง อิหยังวะ มันก็ มันก็ส่งได้เรื่อยเรื่อยเด้อ
ใช่แล้ว
ร้องเพลงกุหลาบแหน่ โอ้ยกินข้าวอยู่ครับเดี๋ยวจั่งร้องเด้อจักหน่อยจักใด
ชุดสวยๆเด้อ ไปที่โรงแรมนะจ๊ะ
เอาปักใหม่แล้วเด้อ เฮ็ดให้ใหม่ล่ะ ได้บ่ได้บ่ เสื้ออิหยังเนี่ยเสื้อฟินคลับบ่เนี่ย
โอ้ยเสือครบรอบ
ครบรอบโตเกียวมิวสิค
โตเกียวดิ
เอาบ่
พี่ก้องน่ะ
คือบ่ได้กับหมู่
ไม่ได้ของมือ
หึ
บ่ได้อีหลีนะ
บ่แหล้ว
วันนั้นศิลปินใส่ทุกคน เบื้องหน้าเบื้องหลังและ
บ่
เอฟ ซี ก็ใส่
อืมขนาดขนาด เอฟ ซี ยังมีเนาะ
ฮัลโหล
บ่ได้ใส่จักตัว
พี่แอดตัดทันไหม
แสดงว่าตกหล่น
ตัดเพลงแม่ห้างน้อยของซีแกมออก
เอ้า มื้อนั้นก็มื้อที่เขาทดลองเปิดเขาก็ใส่ชุดนี้อยู่นั่นเด้
ใช่ใช่
คือบ่ได้ใส่หมู่
เจ้าก็อยู่อยู่
อยู่ยามใด
อยู่เจ้าไปนั่งโต๊ะวี
ไม่เป็นไรแต่ว่าเอาแม่ห้างน้อยให้แหละออกเพราะมันเป็นคีย์ผู้หญิง
ไอพีอะเด้มื้อนั้นน่ะ ที่เขาเจ้าทดลองเปิดร้านน่ะ
นางร้องไม่ได้อะ
ข้อย
ทดลองเปิดร้าน
ข้อยบ่ได้ใส่ข้อยบ่ได้ใส่
อันมันเป็นอออแอนอรดีพะนะนางว่า
มีแต่เบื้องหลังอะได้ใส่
อันน้องน้องร้องบ่ได้บ่เป็นหยังเอาเอาเอาแค่แม่ห้างน้อยออกซื่อๆเพลงเดียวที่เหลือน่าจะได้อยู่นั่งเปิดเบิ่งแล้ว
ว่าสิขอมาให้กอกอจักตัวซั้นดอก เสื้อครบรอบหนึ่งปีโตเกียวแม่นบ่
แม่นครับ
อืม
อืม
ต้องถามพี่อุ้ยเบิ่งอะ
แต่ว่านั่งเปิดฟังแล้วนั่งหน้าสิบืนบ่ได้หาได้บุ อืม
เดี๋ยวเขาเอามาแจกช่วงอัน
บ่บ่บ่ต้องลด
มื้อเปิดฟินครับ
เอา อืม
เรื่องว่าข้อยบ่ได้
ใช่น้องแอร์เพราะว่า
บ่ได้ใส่
มันมันของเราเล่นยาวแล้วเราคิดว่าน่าน่าจะโอเคเพราะตอนสุดท้ายก็จะเป็นคนละเพลงพอดีปุ๊บปุ๊บปุ๊บต่อกันเลย เป็นยูริเป็นซีแกมแล้วก็เป็นสแตมปิดท้ายได้พอดี
ก็น่ารักตลอดนั่นล่ะ น้องชายพี่อะ
แมนแมนแม่ห้างหน่อยเพลงก่อนเพลงสุดท้ายอ่ะเอาออกเลย โอเคแล้วก็อย่าลืมเขียนค่าใช้จ่ายมานำหน่อยเด้อ
เสียงสูง
ทั้งค่าเช่ากองกับอันนี้ด้วยโอเคค่ะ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 
ไม่ไม่กัน เดี๋ยวส้มตำมาเด้อครับ มากินตำบักหุ่งนำกัน สิบหก เราก็ไปท่าอยู่ที่พู้นบ่แม่
รถแห่เสร็จแล้วก็ไปนอนที่นครพนม
เฮ้ยแฮ่อยู่ไสวะ ขอนแก่นนี่บ่
มืออื่นเราได้เนี่ย
หึ
มือเราได้เนี่ย
อิหยังมื้ออื่นล่ะเดี๋ยวนี้
รถแห่
มื้ออื่น
อืมเดินห้างแล้วเนี่ย
อยู่ไสซั้นดอก
รถแห่อยู่ขอนแก่นเรานี่แหละ
อ๋อ
เล่นห้าชั่วโมง
งานผ้าป่าบ้านโคกโพ
เล่นจักโมงฮอดจักโมงแม่ เล่นเช้าบ่
หกโมงแรง
เริ่มหกโมงแลง
ฮอดหกโมงแรง
อ๋อ ฮอดหกโมงแลง เล่นแต่
หกโมงแรงแบบประมาณทุ่มหนึ่งก็เดินทางไปนครพนมพอนครพนมประมาณสี่ทุ่ม
อ๋อ
ก็นอน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เล่นบ่ายโมงติซั้นหนิ
นอน
เล่นบ่ายโมงมื้ออื่น มื้อนี้ว่างโทรหาแหน่เด้อ สิได้เตรียมของ ว่างกึด อิหยังสิฝากเอารสดีบ่ คนหยังจะไปกินแต่รสดี
ไปลาววันที่สิบเจ็ด
ไปลาวสิบเจ็ด
เช้า
สิบเจ็ดเช้า ถึงว่าเล่นแล้วนี่หกโมงนี่ไป ไปนอนพู้น
นครพนม
นอนนครพนม
ตื่นเช้ามาบวงสรวงไหว้ปู่
ของเขาสองครับ
พญานาค
อืม
แล้วข้ามฝั่ง
ไปหาเลขก่อนนะวะ โอ้ เลขออกพอดี
สิบหก
มีแผงซื้ออยู่ดอกอยู่นั่นน่ะหาปุ๊บเราซื้อเลย
เลขออกมื้ออื่นแม่นบ่
เออว่ะงั้นเข้าไป
เอ้ย เขาบ่ให้เว้าเรื่องนั้น
I love TikTok
ผมชอบ TikTok เงินแพงอยู่ทางนี้ ได้จ้า ก้องไปกับไผงานวันนี้ ไป ไปกับไผ ไปกับพี่เก้งครับ พี่เก้งขับรถให้
สกาย
สกาย
เอ็นนี่
สกาย แอนนี่ เจนนี่
น้ำอู
น้ำอูน ลีโอ ครับ มื้อนี้งานสอง สองวง ยูริ ซีแกรม แสตมป์ อยู่ขอนแก่นครับ เป็นงาน งานจังหวัดแม่นบ่แม่
แมนถนนข้าวเหนียวของ
อืม
ผู้ผู้ว่ากับนายก
อืมเป็นงานถนนข้าวเหนียว เป็นเป็นชั่วโมงหนึ่ง เป็นชั่วโมงเดียวบ่แม่
มาเริ่มปิดฤดูกาล
เอ้าเขาเอาเรียนจำนี่มาครับ
ฮอดสิบห้าเด้
มีอะไรบ่อาจารย์
บ่หลาย
อะไร ใจแต่พนครพนม
พัทยา
ฮะ
พัทยาเลยหลาย สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
อืม แม่นพัทยา กินข้าวแล้วครับพี่น้อง
เอาเลยจริงนะมากินเลยเด้อ เอา โมมเลย
ผู้แน็กไม่ค่อยได้ออกงาน เพื่อนๆเลย
เดี๋ยวจะมีจังหวะอยู่เด้
เดี๋ยวสิมีจังหวะครับ
อ ใจเย็นๆ
อืม จะสลับปรับเปลี่ยนกันไป
เรียนจ้ะ
เพราะว่า ผู้แน็กเพิ่นก็อยู่ทางไกล แน็กเพิ่นบ่ได้อยู่ออฟฟิศ ก็ <coughs> ผู้แน็กก็สิได้ไปลาวคือเก่านะ เดินทาง
ไป
อือ เดินทางก็สิพร้อมกันเบิด
เต็มรถอันยันแล้วบัดนี้
อืม เดี๋ยวบอกเอาอย่าง เรื่อง